สวัสดีครับ ก็พบกับผมโปเช่ ช่องคนเป็นช่างเช่นเคยนะครับศูนย์รวมความบันเทิงของคนมีระดับนะครับเฮ้ยวันนี้ผมมีภารกิจจะมาถอดหรือซ่อมเจ้าเครื่องยนต์ในตำนานคือ โรแทค สปอร์ต 35 นะครับ ตัวนี้มาด้วยอาการ เจ้าของบอกว่างั้นงั้นงั้นแล้วมันเบรกเติบนะครับโอเคมาถอดรื้อกันเลยครับว่าข้างใน มันมีอะไรเสียหายมากน้อยเพียงใดนะครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องมาถอดอุปกรณ์ต่างๆมาก่อนนะอย่างเช่น วินกระตุกนะครับ ฝาครอบพัดลม สายพานพัดลมนะครับ สปอร์ตตัวนี้เป็น 38.5 นะครับ เป็นแหวนตัว L แหวนครอบหัวลูกสูบนะครับ ส่วน 35 ที่ผมเอ่ยต้นคลิปนั่นเป็นอีกตัวพอดีมาพร้อมกันนะครับ ตัวนั้นยังไม่ถึงคิวนะครับ เดี๋ยวถึงคิวแล้วก็ต้องทำเหมือนกันครับ เครื่องโรแทคนี่ถ้าเป็นสปอร์ตนี่เครื่องอัฐบริขารเขาจะเยอะมากที่สุดเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ ตระกูลโรแทคทั่วไป นี่ครับ สาเหตุที่ เบรกด้วยครับคือ คอยมัดคอยหลุดออกมา ปั่นอยู่ใน โม่แม่เหล็ก ผมดิกเลยครับเละเทะเลยนะครับนี่ ไม่รู้ว่าแม่เหล็กจะเสียด้วยหรือเปล่านะเพราะว่ามัน ปั่นเละเทะหมดเลยนะครับเนี่ย วันนี้มืดหน่อยนะมองไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวเราจะถอดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ คือ มันปั่นโดนคอยเสียทั้งสองตัวเลยนะครับเนี่ย แต่จานไฟคงไม่เป็นไรเดี๋ยวดูเช็คอีกทีนะครับจะถอดมาเช็คอีกทีเดี๋ยวขอเปิด อุปกรณ์ให้หมดก่อนเพราะว่าตอนนี้มัน อยู่ข้างในเรายังเช็คไม่ได้นะต้องถอดให้หมดก่อนว่าจะ จานไฟเสียด้วยหมดด้วยหรือเปล่าหรือว่าน็อตหวานยังไงน็อตถึงได้หลุดออกมาได้หรือว่าขันไม่แน่นยังไงนะครับ โอ้ถ้อยเสียออกยากมากเลยครับเนี่ยเพราะว่ามันสวมเข้าไปแล้วประชิดมากเลยครับ เพราะมันไม่ใช่ท่อเดิมเขาก็ทำใหม่นะมันสั้นทำให้มันสั้นกว่าเดิม ออกยากมากเลยครับเนี่ย แล้วเราไม่เอาออกก็ไม่ได้ครับดูรั่วมาแล้วเนี่ย รอยรั่วหมดซีลก็รั่วเยิ้มเปียกเลยครับ โปรแกรมฝาตรงนี้ก็รั่วนะครับเนี่ย คือถ้าเราไม่ถอดเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวลูกค้าไปใช้ก็จะเบรกอีกนะครับ อันนี้ยังดีนะครับยังดี คอยมันหลุดชิงเบรกซะก่อนนะครับ ถือว่าโชคดีนะครับ ถ้าเบรกที่ลูกหาลูกยากนะครับรุ่นนี้ ท่อไอเสียใช้ตอกสวมเข้าไปถึงจะไม่มีเข็มขัดแล้วแต่ก็ว่าโอ้โหแน่นมากเลยครับเอาออกยากมากเลยครับเนี่ย ออกไปแล้วนะครับ โอ้โหยังยากลำบากมาก เพราะถ้าเราไม่เอาท่อออกเราก็ไม่สามารถจะฝาสูบออกได้ไม่สามารถจะ เปลี่ยนอะไรมันได้นะครับเปลี่ยนคอท่ออะไรอย่างเงี้ย เพราะมันจะติดเจ้า ครอบพัดลมเนี่ยชุด หล่อเย็นมันนะครับ เนี่ยประเด็น ฝาลูกโซ่รั่วซึมหมดเลยนะครับ เพราะวิธีถอดของท่อเราต้องเคาะต้องต่อยอย่างเดียวนะครับว่าต่อยทุบแรงเคาะแรงก็ท่ออาจจะบี้ได้นะอาจจะเสียหายได้นะครับ นี่นะครับรอยคราบรั่วออกหมดเลยครับ เยิ้มเลยครับเนี่ย ยังดีนะครับที่คอยหลุดซะก่อนคอยไม่หลุดก็อาจจะเบรก ที่ลูกสูบเสียหายแน่นอนครับ แต่หัวสูบนี่ก็รอย เหมือนมีอะไรขึ้นมายับยับเนี่ยครับเนี่ย ไม่แน่ใจเดี๋ยวผมเช็คอีกที เดี๋ยวชักเสื้อดูลูกปืนก้านบนด้วยเลยนะครับ ว่ายังสภาพดีอยู่ไหม ถ้าไม่ดีก็เปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่า มันจะได้เผื่อไปแตกขึ้นมาก็จะเสียหายพังอีกนะครับ ออกแล้วนะครับ ผมต้องเชื่อมตัวนี้นะครับเชื่อมตัวนี้ติดเพราะยิงเกลียวปกติและเกลียวขวาเหมือนน็อตทั่วไปนะครับ เพราะว่าไม่งั้นถ้าไม่เชื่อมพอยิงปุ๊บเขาก็หลุดตัวนี้เขาก็หลุดนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้อีกที ว่าตัวนี้เขาทำไว้แบบไหนนะครับตัวนี้มีเกลียวหรือเปล่า หรือว่าอัดอยู่เฉยๆนะครับ อันนี้แหละที่เราจะต้องดูอีกที แต่รอยมีห่วงมีรู มีเกลียวหรือเปล่าถ้าไม่มีเกลียวเราจะได้ดึงดูดออกได้เลย ก็ไม่เป็นเกลียวนะครับเป็น taper ธรรมดานะครับ เป็น taper ธรรมดา taper ใส่ไปแบบนี้ แต่ว่าแน่นนะครับแน่นอยู่ แล้วก็ตัวนี้ที่ผมเชื่อมนี่แล้วก็ยิงออกเกลียวธรรมดาครับเกลียวปกติไม่เชื่อมก็ไม่ได้ครับเพราะมันเป็นเกลียวสองท่อนครับเพราะยิงมันก็ถอยออกครับถ้าไม่เชื่อมมันต้องเชื่อมให้ติดกันครับถึงถอดได้เดี๋ยวผมจะเอาตรงนี้ไปเช็คขึ้นกึ่งเช็คด้วยว่ามันที่มันโยนโยนหน่อยๆมันเราจะแก้ไขยังไงให้ เขาได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็น เหล็กแข็งด้วยครับแล้วบางรอยแล้วผมไม่ทราบว่าเขาใช้ของอะไรทำมานะครับ มันมีเหวี่ยงมันเหมือนจะไม่ได้ศูนย์หน่อยๆนะแต่ว่าเพลาเครื่องสโลว์เครื่องนี่โอเคอยู่ครับนิ่งครับนี่ครับนิ่ง ผมสาวเช็คอยู่แล้ว เพลาที่เครื่องนี่นิ่งครับ ตรงนี้นิ่ง มาโดดที่สิ่งที่เขาสร้างมาใหม่นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปแก้ไขกันต่อ เดี๋ยวเราไปดูขึ้นเช็คศูนย์มันแท่นกลึงกันนะครับ ตัวนี้ด้วยแต่ตัวนี้ผมอาจจะแก้เขาสั้นลงไปสักหน่อยนะครับเพราะว่า ผมดูแล้วมันยาวไป แล้วมันไม่มีอะไรรับเลยนะครับมันก็จะยิ่งคดก็ยิ่งดันเวลา แกนหางมาชนกันแล้วเวลามันดันเนี่ยมันก็จะดันตัวนี้ยิ่งงัดทำให้ งัดไปใหญ่เลยครับเราจะได้ช่วยเขาสักหน่อยประมาณนี้เพราะดูจาก กกหางแล้ว หางให้สวมน้อยไปหน่อยครับเดี๋ยวตัดออกจากขนาดนี้ จะได้ดีขึ้นนิดนึงครับแต่ส่วนตัวเนี้ยเราอาจจะแก้ไม่ได้เพราะดูจากสภาพแล้ว คงจะแก้ไขอะไรมากไม่ได้อาจจะดัดได้เล็กน้อยเพราะว่า เขาทำเชื่อมมาหมดแล้วนะครับน็อตนี่ก็ใส่มาแล้วก็เชื่อมมาด้วย แล้วก็จะเกิดแก้มันจะต้องรื้อทำใหม่ทำใหม่ง่ายกว่าครับทำสร้างใหม่ทั้งอันจะง่ายกว่า แล้วมันก็จะเป็นงบบานปลายมันจะ เป็นงานงบบานปลายมันไม่ใช่การมาแก้ตรงนี้นะครับ อันนี้เราคงจะต้องปล่อยเอาไว้อย่างนี้เดี๋ยวเราแก้ไขตรงนี้ให้เดี๋ยวจะเอาไปเช็คขึ้นมาเช็คมันแท่นกลึงหน่อยครับว่า คดมากน้อยขนาดไหนนะแต่ละอัน แล้วเดี๋ยว อันไหนที่เราไปพอแก้ไขก็ได้บ้าง ที่งบไม่บานปลายนักเราจะได้แก้ไขให้นะครับ มือเดียวครับควงลำบาก ภาพจะหมุนวิ่ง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 หน่อยครับ เดี๋ยวเรา โดดนะครับ นะครับอันนี้ก็ไม่ตรงแต่อันนี้ไม่ใช่สำคัญเดี๋ยวผมแก้ให้ใหม่ได้ง่ายครับอันนี้ไม่ยาก เราเอาอันนี้ออกก่อน อันนี้อาจจะลำบากเพราะ มันเป็นงานหาศูนย์รูในแล้วก็มาทำข้างนอกมันจะยากนะครับมันไม่เหมือนการสร้างใหม่ สร้างใหม่เรายังมีพื้นที่จับแล้วเราทำทีเดียวนะครับ ตั้งศูนย์ที่ใกล้เคียงแล้วก็ ล้วง taper หรือว่าเชื่อมอะไรเนี่ยมันจะง่ายกว่ากันนะครับ โอ้โหเลื้อยเป็นงูเลยนะครับ เลื้อยเป็นงูเลยนะครับเดี๋ยวผมเช็คขอดูเช็คศูนย์ในก่อนว่า ถ้าศูนย์ในได้ จานเลื่อยเป็นงูนี่ก็โอ้โหแล้วครับต้องดัดกันใหญ่เลยอย่างเงี้ย ศูนย์ taper ได้นะครับแต่จานโยกด้วยกันครับ คือเรื่องมันบางไงแล้วมันไม่มี taper นะเขาก็เชื่อมมา ทีแรกมองจากหน้าตาก็ดูดีนะครับ แต่ไปเห็นผลงานแล้วก็ว่ากันครับไม่ได้ตรงนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นแท่นอัดดัดให้หน่อยเพราะแข็งครับแข็งดูแล้วแข็งเดี๋ยวนี้แข็งด้วย งั้นมันดัดซะหน่อยแล้วก็เดี๋ยวมาขึ้นแท่นกึ่งเช็คไปเรื่อยๆครับ นะครับที่ของเขาอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแก้ให้ไปอยู่สักตรงนี้นะครับ เพราะระยะหางจะได้ใส่ลึกได้อีกนิดนะครับแล้วก็ จะได้ช่วยการงัดไปอีกหน่อยให้มันสั้นประชิดไปอีกหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะ ทำ ประมาณนี้นะครับพับเกลียวตรงนี้ประมาณนี้แล้วเราเชื่อมเลย ด้วยจุดลวดที่แป้นคาบูด้วยนะครับเครื่องตัวนี้ผมต้องทำแป้นคาบูให้ใหม่ผม เจาะรูเพิ่มนะปกติของสปอร์ตมามันก็จะใส่น็อตแค่2ตัวแต่ว่าของเดิมจากโรงงานมาเลยส่วนใหญ่เครื่องใหม่ๆถ้าสภาพดีๆครบๆมันจะมี O-ring นะครับมีลูกยาง O-ring ประกบของหน้าแป้นคาบูนะครับคือตอนนี้มันไม่มีแล้วมันก็ต้องหาวิธีทำยึดน็อตเพิ่มขึ้นนะครับผมก็จะยึดน็อตให้เป็น3ตัวครับระหว่าง เสื้อสูบ1กับสูบ2นะครับเจาะผ่ากลางแล้วก็ใส่น็อตหลักแล้วก็ขัน เพื่อให้เป็นน็อต3ตัวจะได้แน่นขึ้นกว่าเดิมนะครับ ผมก็ได้ทำความสะอาดลูกสูบเสื้อสูบ แล้วก็จะประกอบกลับเข้าเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ ก็ทีแรกว่าจะแก้ไขอันนี้แล้วใส่นะพอดีเปลี่ยนแผนครับเจ้าของ จะให้ใส่คาบูเดียวกลับเป็นคาบูเดียวนะครับก็ผมก็ได้สร้างเหล็กขึ้นมาแทนครับเดี๋ยวก็ใส่อันนี้ นี่ครับ เราได้ทำโลโก้ทำอะไรด้วยดูดีมีชาติตระกูลด้วยนะครับเดี๋ยวจะใส่นี้ประกอบต่อแล้วนะครับ เพราะว่าเจ้าของให้ใส่คาบูเดียวนะครับ พัดลมเราก็แก้ไขให้ใหม่นะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใส่บูทกลางระหว่างลูกปืนลูกหนึ่งลูกสองมานะครับขันรั่วไปมันบีบลูกปืน พัดลมฝืดนะครับ ของเดิมก็ดวงเป็นแปะตะปิงไว้นะครับ แล้วมันค้ำยังไงก็รู้เวลาขันแล้วมันฝืดนะครับแล้ว ผมก็ กึง แข่งแหวนมาใหม่นะครับ ลองดูที่ว่า จะฝืดไหมนะครับ ใส่ เข้าไปแล้วจะฝืดเหมือนของเดิมไหมนะครับ เดี๋ยวต้องใส่ลิ่มก่อนนะครับ ผมรู้สาเหตุ ที่ฝืดแท้จริงนะครับตัวนี้บางไปนะครับเพราะว่าลูกปืน สองลูกเวลาใส่เข้าไปแล้ว หน้าลูกปืนไม่ยันกันนะพอขันบีบไปหลังลูกปืนมันก็รวมนะครับมันก็อัดตัวเอง มันจะต้องใส่แหวนตัวนี้อีกตัวนะครับ ใส่ตัวนี้ตรงกลางให้อีกตัวนึงให้ลอยสูงจากปิ้นนี่ครับ รู้เดี๋ยวผมหา แหวนใส่ให้ ลอยอีกตัวนะครับ นี่ลื่นฉิวเลยครับ ของเก่ามาฝืดตึกเลยครับ เราก็พร้อมประกอบกลับเข้าเหมือนเดิมนะครับ พัดลม ฝาครอบพัดลมแล้วก็ วินจานไฟแล้วก็ทำใหม่แล้วนะครับ จานไฟแล้วเรากลึงอันใหม่ให้เลยนะครับเปลี่ยนใหม่เลย ก็ใกล้จะได้ยินเสียงนะครับเดี๋ยวประกอบ ชุด ภายนอกเสร็จก็เดี๋ยวจะยกลงแท่นข้างล่างก็จะต้อง เดินน้ำมันก็จะลองสตาร์ทได้นะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบ บนโต๊ะนี่ประมาณแค่นี้ก่อนแล้วผมจะยกใส่นู่นนะครับ เพื่อเตรียมความพร้อมลองสตาร์ทดูว่ามีตรงไหนตำแหน่งไหนฝืดหรือว่ามีอะไร ยังไงบ้างนะครับ เพื่อเราจะได้เช็คเพราะวันนี้มันจะสตาร์ทลำบากแล้วเดี๋ยวมันจะยกลงนู้นแล้วประกอบชิ้นส่วนพวกวิน สายพานพัดลมพวกนี้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะใส่ท่อก่อน ก็เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทแล้วนะครับ ผม ต่อน้ำมันเสร็จผมจะลองสตาร์ทดูแล้วนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ บางคนก็ถามผมว่าทำไมไม่ใส่ตามรูทำเร่งมัน เครื่องซิ่งเขาไม่ใส่ในรูใส่เร่งก็ไม่ใส่ในรูแล้วก็โชว์สายเร่งด้วยแล้วก็มันลื่นครับมันลื่น พอใส่ไปในรูแล้วมันไม่ลื่น เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ พัดลม แต่ผมจะยิงไฟก่อนนะครับเพราะว่าตอนที่เราวัดไปตอนที่เราทำเราไม่ได้ติดอ่ะแล้วเราติดเพื่อความแม่นยำเช็คอีกทีนะครับผมจะยังไม่ใส่พัดลม ยังไม่ใส่สบายพัดลม ยังไม่ใส่วินนี่ครับลองยิงไฟกับ หน้าโมก่อนเผื่อเราจะมีการแก้ไขหรือถอดเราจะได้ง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะยิงไฟทีก่อนนะผมว่าเช็คองศา ระยะชัก TDC ก่อนนะว่า ถูใต้บนเท่าไหร่แล้วก็เราจะเอากี่มิลนะครับ ตอนนี้ TDC ก็อยู่ที่ โดยประมาณนะ อยู่ที่800นะครับ TDC อยู่ที่800เดี๋ยว set zero ให้มันศูนย์ก่อน ผมจะขีดไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสัก ตัวนี้ผมจะเอาสัก300ได้กันผมจะเอาสัก300หรือว่า280ก่อนได้ <coughs> ให้ดูอาการเครื่องนิดนึง องศาจุดนี้ส่วนใหญ่แล้วผมจะไม่ตายตัวนะครับผมจะดูจาก อาการเครื่องและดูจากฝาที่เขาทำมาด้วยครับว่ามันมีการตอบสนองขององศาจุดยังไงนะครับ ทุกตัวส่วนใหญ่จะไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่แก่อ่อนมากน้อยต่างกันนะครับ ผมเอา280นะครับ282 280 280เนี่ย ประมาณนี้นะครับ คาดเคลื่อนประมาณ2จุด ประมาณนี้นะครับ <coughs> เรามาดูตรงหน้าเครื่องนี่ ผมจะขีดอีกทีนะครับ ตัวนี้มาเอาตัวใหญ่ๆเลย เดี๋ยวผมจะลบตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวผมเก็บอุปกรณ์พวก แดนเกตนะครับ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่หัวเทียนเราน้ำมันเปิด น้ำมันเข้าเราก็จะสตาร์ทลองดู ลองยิง ลองฉายไฟดูด้วยนะครับ ถ้าสตาร์ทเครื่องแล้วอัตราเร่งไม่ตอบสนองผมอาจจะเพิ่มจาก280เป็น300 400นะครับ แต่ถ้าว่ากลับกันถ้าเกิดว่า มันเขกผมก็จะลดต่ำลงมานะครับ ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็นนะครับเพราะว่ามันบางทีมันแสงมันก็ ไม่พอที่จะทำให้ผู้ชมเห็นเพราะว่ามือเดียวนะครับ โอเคนะครับเยี่ยมนะครับตอนนี้อยู่ตำแหน่งที่เราต้องการนะ Top Dead Center นะครับโอ้โหโอ้ว้าวเดี๋ยวผมก็จะประกอบ ชุดสายพานพัดลมแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ส่งงานได้แล้วนะครับ โอเคครับอัตราเร่งถือว่าตอบสนองดีนะครับ ไฟ 285 องศาจุดนมหนูเบอร์ 170 นะครับ ก็โอเคครับ พร้อมส่งงานได้นะครับ ใครหลงเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องคนพันธุ์ช่างให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อก็ 0948895987 นะครับสวัสดีครับผม